แก้วมังกรพี่น้อง เริ่มสุกแล้ว หวาน แบบหวาน เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ใส่ยาฆ่าแมลง แบบธรรมชาติ ก็เลยหวาน มดกัด กำลังสุกจ้า มีบ่หลาย พอได้กิน บ่ได้ซื้อ สวยงามมาก